สวัสดีทุกคนกับเช้าวันที่2ตอนนี้เป็นเวลา8โมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว และ9โมงเราจะออกเดินทางไปป่าเหมี้ยงต่อ อากาศค่อนข้างเย็นเลย ส่วนข้างหลังเราก็คือวัดที่เราถ่ายดูเมื่อคืน ไปเราจะไปกินข้าวแล้วก็เตรียมเก็บของออกเดินทางไปป่าเหมี้ยงต่อ ไปเดี๋ยวเดินไปกินข้าวกัน อากาศโคตรเย็นเลย อันนี้คือที่เรานอนเมื่อคืน
โอ้โห ดูจากควันขึ้นเลย
เราเปิดม่านมาเราก็ จะเห็นวิว
โอ้โห
ภูเขา
โอ้โห
โอเค เดี๋ยวสัก8โมง 8โมงครึ่งหรือว่า9โมงนี่แหละ เดี๋ยวจะต้องเก็บของออกเดินทาง ไปป่าเหมี้ยงต่อ แล้วจะเดินทางสักประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเหมือนเดิม ภาวนาขอให้รถไปให้จบคลิปนี้ด้วย ลุยต่อแล้ววันนี้ ก็ เช็คสภาพรถ ตอนเช้าวอร์มเครื่อง เดี๋ยวเรากำลังจะออก เดินทาง อากาศวันนี้เริ่มร้อนมานิดหน่อย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับไป เกียร์หนึ่งยาวๆไป รถเรามันหนักไง
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง
นี่เหลือระยะทางประมาณ6กิโล ตอนนี้ต้องเบรกเจ้า พีน้ำเงินก่อนละ เพราะว่ามันชันมากเมื่อกี้เราก็มีลงเดินด้วย นี่ก็เดินชันๆขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวรถจอดอย่างนี้เลย พักรถสักแป๊บหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปต่ออีกสักหน่อย เดี๋ยวก็คงไปเบรกยาวสักครึ่งชั่วโมง เพราะรถ ไม่อยากอัดมันเยอะ เดี๋ยวมันจะแย่เอา
จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไป ไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร
ถึงเวลาพักรถ อีก14นาทีถึง อีกนิดเดียวก็จะถึงละ สงสารรถพักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไป
ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา
เย
ช้มดาวน้อนห่มลมหนาว
ถึงแล ว
จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
ถึงแล้วทุกคน นี่ หลังนี้เราจะนอนพักกันคืนนี้ เมื่อกี้เขาบอกว่า ขึ้นไปตรงนี้ อีก2 โลนั่นคือเราจะถึงแม่กำปองของจังหวัดเชียงใหม่เลยไปเราไปหากาแฟกินกันก่อน เรามีผักด้วย ทุกคน ไม่ผิดหวังว่าที่ขับรถมาโคตรเหนื่อย ดีมากบรรยากาศแบบ ไม่อยากกลับบ้านแล้วอะ เราสั่งกาแฟมานั่งจิบกันดีกว่า ได้เวลาเอาของมาเก็บที่ห้องละ ห้องเราไปดูห้องพร้อมกัน ก็เดี๋ยวเข้ามานอนที่ห้องนี้กันในคืนนี้ นี่นะ เดี๋ยวเก็บของแล้วเราจะพาไปดู street art ในหมู่บ้านน้ำตกด้วยเดี๋ยวเดินลงข้าง ที่พักไปเลยเดี๋ยวขอเก็บของแล้วเตรียมตัวก่อน ไป นี่น่าจะเป็นใบกาแฟเม็ดกาแฟนะ ทางลงเราจะลงเขาลงไปเรื่อยๆนะผ่านน้ำตกไปด้วย เนี่ยระหว่างทางที่เราไปก็มีน้ำตกด้วย น่าเล่นน้ำมาเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงสตรีทอาร์ต บ้านเมี่ยงแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวจะตัดภาพให้ทุกคนดู พร้อมไป ได้ไหมถ่ายสองคนเลยมาแล้ว อ่ะ เอากล้องนี้นะ1 2 3 เปลี่ยนท่า
พี่สาวครับ
เปลี่ยนท่าบ้าง เปลี่ยน
สวัส
อีกรูปหนึ่ง
ดีครับพี่ครับ
ขอบคุณชื่ออะไรฮะเราชื่ออะไรเป็นภาษาเหนือ
จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้เบอร์ได้ก็บอกมา
โอเคขอบคุณค่ะ
ลาลาลา
<laughs>
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟน
นี่คือความน่ารักของเด็กๆที่หมู่บ้านแห่งนี้ ไปเดี๋ยวพักชาร์จแบตเดี๋ยวเย็นออกมาต่อ เจอกัน ก็ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 11 นาที วันนี้ก็ป่าเหมี้ยงก็คงจบเพียงเท่านี้ ป่าเหมี้ยงเขาจัดงานกัน ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่เที่ยว เพราะพรุ่งนี้เรามีแผนที่จะเข้าไปในเมืองลำปาง แล้วก็เที่ยวในตัวเมืองอีก ไปอีกหลายวัน ก็มีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวจะจองให้มันตรงแล้วก็ เดี๋ยวมาเที่ยวถนนคนเดินด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้เราคงจบกับบรรยากาศยามค่ำคืนที่ป่าเหมี้ยงสวยๆ เอาไว้ให้ทุกคนได้ดูกัน Good night ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย สวัสดีครับเช้า วันนี้วันที่อะไรวะ วันที่3 บรรยากาศยามเช้าก็ เงียบเย็น เช้านี้ก็ ไม่รู้เห็นไหม น่าจะ15 องศาได้ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะต้องเดินทางกลับไปตัวเมืองลำปางละ เดี๋ยวสัก9 โมงก็คงออกเดินทางต่อ ตอนนี้ก็ เก็บ อารมณ์เก็บความรู้สึกให้มากที่สุดก่อนที่เราจะเดินทางกลับไป ตัวเมืองลำปาง ไว้เจอกัน เรากินข้าวเดี๋ยวจิบกาแฟแล้วก็เดินทางต่อ อีกประมาณ2 ชั่วโมงอะ วันนี้ เดี๋ยวไปวอร์มรถแล้วก็เช็คสภาพนิดหน่อยเดินทางกลับ ตัวเมืองลำปางละ เช้านี้อากาศเริ่ม อบอุ่นขึ้นเรื่อยๆ พร้อมออกเดินทาง Go to
จะไปปีนเขา
ลำปาง
ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเล
แวะก่อนเนาะ
อืม
ริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร
เยอะไหม
ขอพักผ่อน
ตอนนี้เราก็มาพักรถที่อุทยานแจ้ซ้อนกันอีกหนึ่งรอบ อันนี้คือ ลานกางเต็นท์ มีคนมากางเต็นท์เต็มเลย มีโอกาสให้กลับมานอนกันในตอนนี้เบรกรถแล้วเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ยิงยาว เข้าตัวเมืองลำปางวันนี้จะพักสัก3 รอบ สงสารรถเมื่อวานอัดมายาวไปหน่อย เดี๋ยวขอเข้าทำธุระในห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันต่อ ก็เมื่อกี้ถือโอกาสแวะมาถ่ายรูป ในน้ำตกแจ้ซ้อนเลยแล้วกัน ตอนเช้าอากาศดีมากสวยน่าถ่ายรูปจริงๆ จุดที่2หนึ่งเข้าลำปางต่อ ก็ตอนนี้พักรถ สัก 10-20 นาทีก่อน หน้าอีกสักประมาณ 90 กว่าโลถึงตัวเมืองลำปาง วิวทิวทัศน์ดี อีกสักแป๊บหนึ่งเราออกเดินทางกันต่อเดี๋ยวพัก ล้างหน้าดื่มน้ำพักรถสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลุยต่อ ไป รอบ3เดินทางกันต่อ หลงทางย้อนกลับทางเดิม ที่ขับไปเกือบถึงเชียงใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพักรถอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ ได้ของกินละ ข้าวโพดปิ้งกับมันปิ้ง ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้ว ถึงลำปางแล้ว เพื่อมารับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดพระธาตุ เดี๋ยวเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าเล็กน้อยเดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวคืนนี้มาเล่าเหตุการณ์ที่ลุ้นระทึกให้ฟัง ว่าหลงไปไหน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพาไปเที่ยวก่อนคืนนี้ค่อยสาธยายให้ฟัง ไป ต่อมาวัดกิโล14 กิโล แล้วถ้าไม่มาทางห้างฉัตรคือจะไปทางไหนได้บ้าง
ก็เกาะคาไงเกาะคา3 โล
มีเกาะคา ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไปดู ยอดพระธาตุ กาดกองต้าถนนคนเดินลำปาง
น้องเขามาทำอะไร
สำหรับหอศิลป์นี้ก็คงเอกลักษณ์ความเป็นล้านนา จะมีรูปของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะติด ก็มีชื่อศิลปิน นี่ก็คือน่าจะเป็น ประวัติว่าท่านได้ทำอะไรบ้างในห้องนี้ สำหรับใครเข้ามาแล้วก็ เขาก็ห้ามสัมผัสบริเวณรูปภาพนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันมันอาจจะทำให้ ภาพเสียหายได้ หลายๆรูปสวยมาก ต้องเข้ามาดูด้วยตัวเอง โอเค เรามาต่อกับเหตุการณ์เมื่อวานที่หลงทาง นั่นก็คือ เราหลงไปที่แม่แจ่ม เราหลงไปเส้นทางแม่แจ่ม คือออกมาจากอุทยานแล้วก็เลี้ยวซ้ายนั่นคือขับขึ้นเขาเลยประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง เส้นทางแรกๆก็ดูโอเคนะไม่น่ากลัวมาก ยิ่งเริ่มขับลึกเข้าไปเท่าไหร่ก็เริ่มรู้สึกแบบมันไม่คุ้นทางแล้วก็รู้สึกมันเปลี่ยวมาก เปลี่ยวแล้วก็แบบบ้านคนสัก10 โลจะมีสักหลังหนึ่ง ซึ่งได้มารู้อีกทีหนึ่งว่าคือมันคือเส้นทางที่อันตรายสำหรับการเดินทางแค่คนหรือสองคน เพราะมันเกิดเหตุการณ์ปล้นจี้กันบ่อยมันคือความผิดพลาดที่แบบเราประมาทเองแหละเมื่อวานนะ ก็คือที่จริงอ่ะออกเปิด GPS มาแล้วก็คือเปิดมาตั้งแต่ป่าเหมี้ยงก็เราก็ออกมาถูกมาถึงอุทยานเข้าด้านหลังอุทยานแล้วก็มาพักที่อุทยานแป๊บหนึ่ง ก็คือค่อนข้างร้อนเมื่อวานมือไหม้มือยัง สีตัดกันอยู่เลย แดดแรงมากขากลับ ก็จะประมาณนี้ก็คือเนี่ยเส้นทางที่หลงสำหรับใครที่มาเที่ยวก็เช็คแผนที่ดีๆก่อน เพราะว่าถ้ามันหลงไปแบบ แม่แจ่มแบบนั้นนะคือ ขึ้นเขาแล้วหาสัญญาณแบบมันยากมากนอกจากที่โล่งแจ้งจริง ที่จุดชมวิวมีที่เดียวที่มีสัญญาณเยอะคือจุดชมวิวที่ ได้ไปนั่งตรงศาลาแล้วก็ซื้อข้าวโพดมากินนั่นคือ ที่เราสามารถดูแมปได้ง่ายแล้วก็อินเทอร์เน็ตไว ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมเช็คเส้นทางก่อนเดินทางทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ก็มีเล่าแค่นี้ บ๊ายบาย จบ เช้านี้กับวัดดอยประชัน ออกเดินทาง let's go นึกถึงทางขึ้นนี่รูจมูกบานเลยนะเดี๋ยวไลฟ์เปิดประสบการณ์ยามเช้า หายใจซี่โครงบานเนี่ย <laughs> กูลืมไปกูถ่ายวิดีโอ เชี่ย ไป